มีใครยังจำหน้าตาในรูปแบบนี้ได้อยู่ไหมครับ ซึ่งมาพร้อมกับตัวเรือน 38 มิลนะครับ ตัวสายเป็น nubuck นะครับ ซึ่งในอดีตเนี่ยครับ 2 ปีก่อนเนี่ยทางแบรนด์จะทำออกมาในรูปแบบนี้เลยนะครับ แต่พอในปีนี้เนี่ยผมเอามาปรับเปลี่ยนสายนะครับ ซึ่งเราสามารถซื้อเพิ่มได้นะครับ สายของเขาที่มาเนี่ยก็จะเป็นในรูปแบบของ Easy Clip แล้วล่ะนะครับ สามารถดึงออกได้ด้วยมือเลยนะครับ โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์เลยนะครับ ซึ่งก็ทำออกมาดูดี แล้วก็ลักษณะสีแบบเดิมเลยนะครับ ซึ่งแบบเดิมของเขาเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเทียบให้ดูนะครับ ก็คือเรือนทางขวามือนะครับ คือเรือนทางซ้ายมือเนี่ยผมเอามาเปลี่ยนสายนะครับ โดยการซื้อเพิ่มนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครที่มีเรือนขวามืออยู่แล้วเนี่ยนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ซื้อสายแบบ nubuck เพิ่มอีกเส้นหนึ่งนะครับ จะโอเคมากๆ แล้วก็จะ ย้อนอดีตไปกับแบบ 2 ปีก่อนที่เราแบบหาของกันไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในรูปแบบเดิมๆนะครับ ที่เราจะซื้อกันได้ตอนนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหูสายแบบที่เป็นสายธรรมดานะครับ ไม่ได้มี Easy Clip อะไรนะครับ ด้านหลังของฝาหลังก็จะมีคำว่า Limited Edition นะครับ แล้วก็ราคาป้ายของเรือนนี้แล้วก็รหัสรุ่นอยู่ตรงนี้นะครับ 12,000 บาทนะครับ เวลาเปลี่ยนสายปุ๊บเนี่ยเอามามันอยู่บนข้อมืออีกรอบหนึ่งเนี่ยนะครับ อารมณ์ความรู้สึกที่แบบใครที่ตามหาของไม่เจอใน 2 ปีก่อน มันก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ใครที่มีหน้าปัดสีนี้โดยเฉพาะใน Bambino 38 เนี่ย ผมอยากให้เพื่อนซื้อสายเส้นนี้อีกเส้นหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเข้ากันสุดๆไปเลยนะครับ อันนี้ก็อารมณ์ความรู้สึกที่อยู่บนข้อมือนะครับ สวยมากนะ